ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ ตอนนี้ยายก็มาเก็บบรรยากาศตามทุ่งนาเนาะ โอ้โห บรรยากาศช่างดีเหลือเกินค่ะ เนี่ย ใครได้อยู่บ้านนอกคอกนาแบบนี้ก็จะสบายใจ ถ้าคนอยู่ในเมืองมลพิษก็เยอะแยะ อยู่บ้านนอกบรรยากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศบริสุทธิ์พู้น เห็นไหม นกก็มาเล่นน้ำฝนแล้วค่ะ นกก็มาเล่นน้ำฝน แมงไม้แมงอะไรก็จะออกตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เห็ดหอน เห็ดเหิดอะไร หน่อมงหน่อไม้ก็ป่งออกมาให้เรากินนะคะ สงสัยเขาไถไฮ่ไถนาปลูกมันเนาะ ค่ำมืดตื่นตาแล้วก็บ่เมือบ่ รถลามาจ้างนะคะ ยังจะเอากุบกอม โอ้ ไม่เห็นฮอดตัวรถเลย มันอยู่ตรงไหนวะ ไกลกระโดไหม โอ้ โอ้ อยู่แต่เนินพุ้น โอ้ อันนี้ละ อันนี้ไฮ่มันยายแปนๆ นั่นน่ะ ตรงนี้นี่ นี่ ไฮ่มันยายนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่เถียงน้องชายค่ะ เถียงยายมันบังเลยมองบ่ค่อยเห็นค่ะ อยู่ตรงไหนมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอ้ ภูเขา ใครจะมองเห็น อันนี้ทางรถค่ะ ทางรถ ยาดอน อาดอน รถผู้ใดไถนะ ฮะ รถผู้เลอไถ
รถน้องก๊อฟ
อ๋อ โห กลับบ้าน ค่ำแล้ว รถแมคโคร ทำอะไรอ่ะ ทางไปบ้านกกอกข้อยเด้อเนี่ย โอ้ นายาย ปุ๊ ไกลปุ๊ อันนี้ก็นาอาคูน ต่อขึ้นก็นาอาดอน นาอาดอนแล้วก็นายาย ตรงนี้ก็สวนมัน สวนมันอาดำ นั่นก็ภูผาแอกค่ะ นี่ก็สวนมัน ดินอาดอน ที่ของอาดอน นี่ภูผาแอกนะคะ ลืมเคาะจอเคาะใจ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ำแล้วกลับบ้านก่อนเด้อ บ๊ายบาย